เจเคโนแนะนำบ้านทรงไทยนะคะ บรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งไร่ ยี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรนะคะ บ้านทรงไทยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อยู่ในตำบลวัดปูน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยานะคะ ห้าล้านแปดแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนโฉนดให้ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ หนึ่งไร่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ มีบ้านให้หนึ่งหลังนะคะ มีระเบียงชั้นบนค่ะ สองห้องนอนและสองห้องน้ำ พื้นบ้านเป็นไม้อย่างดีจากไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้แดง ไม้ประดู่ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ด้านหลังติดน้ำ มีระเบียงสำหรับชมวิว มีวิวสวยๆ ทั้งเช้าทั้งเย็น มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักและมีของแถมให้มากมายค่ะ เฟอร์นิเจอร์นะคะ หลายรายการเลยทีเดียว อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ในเขตเมืองพระนครศรีอยุธยา และบ้านหลังนี้นะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือค่ะ สนใจนัดชมพื้นที่หรือขอข้อมูลเพิ่มเติม มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยค่ะ สามารถติดต่อไปได้โดยตรง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ